ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่ สวัสดีค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จนะคะ แล้วก็
In 600 meters,
กำลังจะไปกินข้าวกับเพื่อน มีใครดูส้มป่อยกันแล้วบ้าง มีใครดูส้มป่อยกันแล้วมั่ง อ่ะเอา mini heart ค่ะก็วันนี้นะคะจะมาฝากภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยนะคะ ก็ เข้าโรงภาพยนตร์เป็นวันแรกเลยนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยเนาะ เรื่องนี้ตาลก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะนักแสดงทุกๆคนก็ตั้งใจกันมาก
In 200 meters, turn left.
ๆนะคะทุกคน อยากจะแบบให้หนังเหนือของเราแบบว่าได้เข้าไปในโรงและเชื่อว่าเป็น หนังเหนือที่ทุกคนแบบดูกันได้แบบง่ายมากนะคะ
Turn left, then slight left.
ฝากด้วยนะ อันนี้อะไรนะเดี๋ยวนะ ต้องดูจบนะ ขอบคุณเจ้า
Head southwest, then
โอ้ ยพี่กุ้ง
slight left, slight left.
ขอบคุณค่ะ จะไปดูใช่ไหม ฝากไปดูด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นหนังเหนือน่ารักนะคะ ใสๆสไตล์ล้านนายุคใหม่นะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปดูกันด้วย ไปดูกันเยอะๆนะ อุดหนุนหนังไทยกันนะคะ เอ๊ะทำไมของตามันดูเหมือนกระตุกกระตุกกระตุกเปล่า แม่วางปุ๊บมาปั๊บเลย วันนี้แต่งหน้าโดยคุณแม่แต่ต้องนะคะ มาฟาดหน้าให้ลูกฉ่ำๆตั้งแต่เช้าเนี่ย จนตอนนี้ ฟาดหน้าตั้งแต่ 5:30 ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วหน้าก็ยังฉ่ำอยู่เลยแม่ นี่ขนาดถอดขนตาออกแล้วนะ ดีงามมาก ติดต่อได้นะคะ คุณแต่ต้องค่ะ ตอนนี้เขาแต่งหน้าผู้หญิงแล้วนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจในการสอบเหรอคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคน สู้ๆนะคะ น้องๆทุกคน ถ้ากำลังสอบอยู่นี่น่าจะเป็นแบบน้องๆเนาะ อินโดนีเซีย เจ้า แก่งงูลำก่อนนะ แม่ ลำสาบยังไก่ ทำไมถอดขนตา ไม่แม่ก็เสร็จงานแล้วอะไรแล้วอย่างนี้ไง ก็เป็นการแบบปลดเปลื้อง หนึ่ง เพราะว่า โอเคเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าขนตาเราจะสามารถใช้ในงานต่อไปได้อีก สวยมากขอบคุณค่ะยกความดีความชอบให้คุณแตะต้องเลยวันนี้นะคะทำผมโดยคุณปุ๊บปั๊บผมก็ยังอยู่หน้าก็ยังอยู่งงไปหมด อยากให้อยู่จนถึงวันพรุ่งนี้ โอเคค่ะทุกคนก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยเนาะก็แวะมาแบบ มาไลฟ์บอกทุกๆคนเพื่อ ใครอาจจะยังไม่รู้ว่าส้มป่อยตอนนี้เข้าโรงแล้วนะคะ อิงกับเรื่องใครรักสลับชะตาเหรอเรื่องนี้ก็สนุก เป็นภาพยนตร์เนาะแล้วเป็นครั้งแรกของตาลเลยที่ได้เล่นหนังนะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะทีมงานทุกคนผู้กำกับก็เป็นคนเหนือด้วยนะคะน้องตั้งใจมากๆก็อยากจะฝากด้วยนะคะวันนี้ตาลก็ไปโปรโมทใครได้ดูบ้าง ใครได้ดูโปรโมทบ้าง เมื่อเช้านะคะก็เพิ่งไปโปรโมทกับน้องตีมานะคะตอนบ่ายก็มีไปสัมภาษณ์ วันนี้น่าจะไปดูหนังไม่ทันแต่ว่า เดี๋ยวจะไปดูอีกรอบหนึ่งไปดูเก็บตกนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน สวยมากขอบคุณมากค่ะนี่แต่งหน้าตั้งแต่ตี 5แต่งหน้าทำผมตั้งแต่ตี 5นะทุกคน <laughs> จนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ ดูตัวอย่างสนุกมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็ฝากด้วยนะคะมาไลฟ์บอกกันอีกสักทีหนึ่งว่าตอนนี้หนังเข้าแล้วนะอยากจะให้แบบทุกคนไปดูกันเยอะๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มป่อย อยู่ไหนจ๊ะอ้ายพี่เล็ก ฮัลโหล พี่เล็ก ถึงบ้านหรือยังยังเลยค่ะทุกคนเสร็จงานแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวค่ะ เพิ่งเสร็จเลยวันนี้ ตั้งแต่เช้าใช่พี่เล็กมา เป็นห่วงทุกคนเหมือนกันค่ะเพราะว่า ช่วงนี้เนาะเราทำงานช่วงนี้ก็แบบ ตรวจจมูกทุกวันเลยปั่นจมูกจนเริ่มชินแล้ว แล้วก็แต่ตาลว่าดีนะการทำงานของบ้านเรามันก็มีการปรับตัวเนาะแล้วก็ทุกที่ก็ละเอียดหมดเลยอย่างวันนี้ไป3ที่ใช่ไหมคะก็ตรวจใหม่ทั้ง3ที่เลยทั้งที่ใช้อันเดิมก็ได้แต่ว่า เราก็มีความรู้สึกว่า ก็ดีก็เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนแล้วก็เพื่อความสบายใจเราอยากตรวจเองด้วยแหละ พี่เล็กคิดถึงเนอะเจ้า เดี๋ยวเจอกันเนอะ พี่เล็กน่ารักมาก ยังบ่ได้กลับแป้เต๊อะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวก็ก่ำลังจะปิ๊กไปเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องส้มป่อยด้วยนะคะ เข้าโรงแล้วตอนนี้นะคะ ก็เป็นหนังน่ารักน่ารักของภาคเหนือสนุกสนุกนะเจ้า ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ๋ป้อแม่ปี้น้องตวยนะเจ้า ไปแล้วนะคะทุกคน แวะมาฝากไปแล้ว อย่าลืมไปดูกันเยอะๆ นะคะ ที่โรงภาพยนตร์นะคะ อ๋อ ดูแล้วสนุกมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ส้มป่อยแม่นแม่ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูกันเยอะๆ นะคะ ไปละ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ